เอาละครับก็ต้อนรับกันนะครับมาอยู่ใน Minecraft กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมว่าจะเล่น เป็นเขาเรียกอะไรนะ Hardcore Mode นะทุกคน ตั้งชื่อโลกเลย Never Die เราจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น Hardcore นะ พอดีช่วงนี้ก็กระแสอะไรนะ กระแส Minecraft 100 วันมาแรง แต่ ผมทำให้เป็น ใช่ครับ ก็มาเล่น Minecraft Hardcore แม่งเลย <laughs> ดูหน่อยสิ ก็คือผมอยากลองท้าทายตัวเองอะว่าจะอยู่ได้สักกี่ part กันเชียว เพราะว่า เล่น Minecraft ทีไรก็ตายบ่อยเหลือเกิน ตายแบบ ไม่รู้จะตายไปเยอะทำไมฮะ ตายอย่างเดียวเลย อะไรแบบนั้นนะ มา โอเค ตอนนี้เราก็เกิดอยู่ที่ ดินแดนทะเลทราย เริ่มมาก็สวยเลยเนาะ ก็โอ้โห <laughs> ล็อกไว้เป็น hard เลยทุกคน มา เราห้ามตายมา ดูดิว่าผมจะเล่นได้กี่ part กัน ช่วงนี้ก็ไม่มีเกมจะลงนะ ก็ หันไปหันมา เอ้ย เล่น Minecraft ดีกว่าเว้ย ก็คือ Minecraft Hardcore ที่ผมเคยเล่น โอ้ นานมามากแล้วครับ แต่ตอนนั้นก็คือ คลิปมันไม่ค่อยดีนะ แต่ผมก็ทิ้งไว้ในช่องนั่นแหละ ไม่ได้ลบไปไหน ถ้าใครสนใจจะไปดูก็ไปได้ แต่อย่าไปเลยนะ <laughs> โอเค ตอนนี้ผมต้องหาในส่วนของดินแดนปกติก่อนครับทุกคน ว่าใคร จะมาใส่อยู่ตรงนี้ได้ปะเนี่ย จริงดิ โอ้โห เล่น hardcore ทีเดียวเจออย่างนี้เลย เอาแคคตัสไปด้วยเผื่อเอาไปปลูก คงจะ ผมว่าอีกนานเลยแหละ ผมคงไม่ตายง่ายๆหรอก เชื่อผมสิ ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ ก็คือไปดู stream คนเขาเล่น Minecraft Hardcore กัน2 ปีเอ้ย1 ปีเอ้ย เฮ้ย น่าสนนะ ผมก็เลย จัดด้วยเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะเล่นได้กี่ part นะ อาจจะได้เปลี่ยนเขาเรียกนะ เปลี่ยน โอ้ทำไมมันมีแค่นี้อ่ะ ไม่มีไม้ให้ อาจจะได้เปลี่ยนคอมก่อนก็ไม่รู้นะทุกคน ก็เดี๋ยวเราเล่นไปเท่าที่เราเล่นได้แล้วกัน เอ้าทำไมมันมีแต่ทะเลทรายวะเนี่ย เอ้ย บ้าหรือเปล่า เฮ้ย จริงจังปะเนี่ย ไม่เอานะ ไม่เอานะอย่าเป็นอย่างนี้สินะ ขอลง ดีๆดีๆ เฮ้ย เราต้องหา อะไรนะ เขาบอกที่จำเป็นก็คือ 1 แหล่งอาหาร 2 ที่อยู่ 3 แล้วก็เครื่อง อบอุ่นใช่ไหม เขาเรียกอะไรวะ เครื่อง เขาเรียกว่า เครื่องประดับ เครื่องประดับเอามาทำไมวะ เขาเรียกอะไรวะ ชุดแล้วกัน ต้องหาสามปัจจัยแล้วนั่นไง โอ้โห นึกว่าจะไม่เจอซะละ ไป แล้วก็ไปปล้นของจากหมู่บ้านก่อนแล้วกันนะ ไม่มีที่ให้ไปละ ขอหน่อยนะ <laughs> เราขี้เกียจฟาร์มนาย เราจะได้อะไรมั่งเราจะได้ฟาร์มไง ตรงนี้งั้นก็ขอเตียงก่อนเลยแล้วกัน ขอบคุณครับ แล้วก็ตัดไม้ไปสักหน่อย เฮ้ยมี iron golem ด้วยทุกคน ต้องจัดสักหน่อยละทุบข้างบนดีกว่า โอเคใช้มือประมาณนี้แล้วก็ craft ในส่วนของโต๊ะ craft มา แล้วก็ craft เป็นในส่วนของ pickaxe ไปเลยทุกคนครับแล้วก็ขุดหินสักหน่อย เอ้ยลืมนี่มันทะเลทรายนี่หว่า จะขุดหินเนอะ ตรงนี้ก็ไม้นี่หว่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่อยมาขุดต่อผมต้องการหินนะ เพื่อจะทำให้มัน โอ้มีชุดด้วยสวยเริ่มได้ดีนะเนี่ยเราเริ่มได้ดีนะเนี่ย อุ้ยอะไรนั่นนี่ไงหินขอหินสักหน่อยแล้วกัน สัก6 ชิ้นแล้วกันนะ โอ้โห โอเค เดี๋ยวขอโดอาหารจาก เขาเรียกอะไรนะพลเมืองก่อนแล้วกันนะวิลเลเจอร์นะ โอ้ยอย่าเพิ่งหิวนะ ใจเย็นใจเย็น ปั๊บปั๊บโอเคได้อุปกรณ์หินละ ตัดไม้ต่อเราอะ เร็ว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 เฮ้ยผมลืม craft ในส่วนของอะไรนะ shovel ว่ะ พลาดพลาดพลาด โอเคสวย โอเคได้ไม้ประมาณนี้ เอาโต๊ะขับมาแล้วก็ไปขโมยของในฟาร์มกันเถอะ <laughs> แล้วก็มันก็ต้องขโมยแล้วเนาะเจอหมู่บ้านแบบนี้ใครไม่เอาอาหารก็บ้าแล้วเดี๋ยวขอหินไปสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยนี่ผมเล่นเซิร์ฟส่วนตัวทำไมมันมี warp อย่างนี้ด้วย อะไรกันครับเนี่ย เสียงอะไรวะ พยายามทำตัวให้ safe ที่สุดแล้วกันนะ ขอไม่หาเรื่องห้าวกับ monster แล้วกัน ถ้าหาเรื่องกลัวจะ <laughs> ไม่มีชีวิต โอเค เดี๋ยวครับในส่วนของ shovel แล้วก็ พั่วมาแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวมันคืออะไรวะ เฮ้ยเมลอนเหรอ เฮ้ยเมลอนเปลี่ยนไป เดี๋ยวในทะเลทรายมีแตงโมด้วยเหรอวะหน้านี้ โอเค ได้อาหารละ ปลอดภัยสวัสดีหนูอุ้ยเอมมาล่ออุ้ยโอ้ ได้ของเอาตัวรอดมาเลยวะอย่างแรก น้ำสวย เฮ้ยเดี๋ยวกินเมลอนรอแล้วกันอย่าเพิ่งคาบขนมปังเลยเรากินในพวกที่กินง่ายๆก่อนดีกว่า โอเค แต่ผมขอไม่อาศัยอยู่ที่ทะเลทรายแล้วกันนะรู้สึกว่าไอ้ฮักซอมบี้น่าจะตัวที่อันตรายมากๆเลยนะ มันตบทีมีติดเชื้อหลอดอาหารด้วย <laughs> กินอาหารไม่ได้เอ้ยไม่ใช่อาหารลดเร็วนะโอเคเดี๋ยวขอตัดไม้ไปพลางๆก่อนแล้วกัน ก่อนอื่น part นี้ผมขอหาที่อยู่ให้ได้ก่อนแล้วกันนะ แต่ตอนนี้ขอฟาร์มพวก นี้ก่อน เอามันให้สุด จะทำฟาร์ม อะไรนะเขาเรียกฟาร์มตกปลา FK หรือเปล่าวะ แต่กลัวตายวะกลัว แบบฟาร์ม กลัวนั่งตกปลาไปอยู่ดีร่วง หน้ามืด คงจะไม่เป็นอย่างนั้นหรอกมั้ง คิดมากไปหรือมั้ง เดี๋ยวขอดินก่อนนะทุกคน โอเค อ้าว มีโต๊ะปรุง ยาซะด้วย ขอบคุณครับ เฮ้ยอะไรเนี่ยโต๊ะทำอาหาร โอ้โห มีแต่ของให้ขโมยเว้ย <laughs> มาในหมู่บ้านเราต้องขโมยครับ ถ้าเราไม่ขโมย เราไม่ใช่ผู้เล่น Minecraft ตัวจริงครับ ขอหมดเลยนะ ยังไงนายก็ไม่ใช้อยู่แล้วอ่ะ โอเค ไป เราไปตบ iron golem กันเถอะ iron golem เอ้ยแต่พวกนี้มีอะไรให้แลกมั่ง ไม่น่าแลกสักอย่างอ่ะ อุ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็น เริ่มมาก็จะตายเลยไม่เอานะ iron golem บ้าโบ แรงเบิน แรงจริงๆ ไอ้ตายได้ก็ดีนะนาย โอเค โอ้ damage ทุบทีนี่หน้าซีดเลยเมื่อกี้ ดูหน่อยสิ มีหีบไหมไม่มี มีแต่โต๊ะปรุงยา เฮ้ย เตียง ขุดมาเลย <laughs> เตียงที่รัก คิดถึงเตียงสีแดง โอเค กินแตงโมไป ไป ตอนนี้ก็ต้องไปหาที่อยู่อาศัยใหม่นะ ขโมยของเสร็จละ โอ้โห มันรู้สึกอิ่มเอมใจไปทุกคน โอ้โห เรามาถึง เขาเรียกอะไรเนี่ย biome ต้นไม้ดำอะนะเขาเรียกอะไรวะ กด F3 ใช่ปะดู biome ยังไงวะ อ่ะ ดูไม่เป็นช่างมัน ไป เราไปต่อดีกว่า ขอเป็น biome ปกติได้ปะอุ้ย จะมืดแล้วทุกคน ระหว่างวันนี้ ตรงนี้เป็นถ้ำหรือเปล่า โอเค เป็นถ้ำว่ะ เฮ้ย มีเหล็กด้วย แต่ขอนอนตรงนี้แหละ <laughs> เราไม่อยากห้าวนะ โอเค มีเหล็กก็ขุดไปสักหน่อยแล้วกัน เพราะว่า ว่ะ เดี๋ยวขอคราฟสิ่งสำคัญก่อนเลยแล้วกัน นั่นก็คือโล่ มืดมืด ตอนนี้มองอะไรไม่เห็น ครับโล่ โล่ พับ แล้วก็เหล็ก พับ โอเค ได้โล่ละ ปลอดภัย โอ้ รู้สึก safety ขึ้นมาทันที แต่ก่อนอื่น อันนี้มันแร่อะไรเนี่ย แร่ copper สินะ เพิ่งอัปเดตมาใหม่ ถึงไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรก็เหอะ เดี๋ยวค่อยไปศึกษาอีกทีแล้วกัน ของสำคัญก็คือเหล็ก เพราะว่ามันเป็น อะไรที่ดีมาก ไม่ว่าจะฟาร์มไปถึงนานแค่ไหนก็ต้องใช้อ่ะอุปกรณ์เหล็กอ่ะ ถ้าฟาร์มได้เยอะๆเขาก็ใช้อุปกรณ์ diamond กันหมดแล้วนะ แล้วก็จะพูดทำไมเนี่ย เฮ้ย เสียงซอมบี้ ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะ แต่ผมเห็น โอเค พูดทำไม ไป เดินทางต่อ แค่เข้ามาพักอาศัยนิดหน่อยนะ เฮ้ย ตรงนี้มันทางลงเหมือนมีคนทำไว้เลย เดี๋ยวบ้านจะสร้างไงดี เอาแบบในถ้ำดีหรือเปล่าวะทุกคน น่าจะดีนะ ถามเองตอบเองก็มีวะทุกคน เฮ้ย เบอร์รี่ สวย โอ้ย เราฟาร์มไปแล้วก็ทุบไปเลยเนาะ เขาบอกว่ามันมีเยอะอยู่แล้ว ทุบไปก็ไม่เสียหายอะไรอะนะ เฮ้ย หมา ไม่มีกระดูกอะไว้คราวหน้าแล้วกันนะ เนี่ย มันเห่าตอบด้วย เดี๋ยวเขาวิ่งไปตามหา ที่คิดว่าน่าจะอยู่ได้แล้วกันนะ แต่มันก็อยู่ได้ทุกที่แหละ ที่ผมชอบแล้วกัน เอ้ย ฟักทอง อุ้ย แค่นี้ก็เจ็บ อยากได้ อยากได้มากๆ ขอร้อง โอเค เอา สามารถเอาไปทำพายได้ เอาไปทำพายได้ แล้วก็ ทำในส่วนของพวก iron golem แล้วก็ snow golem ได้ เป็นผลปลูก ผลไม้ ผลอะไรที่ดี เขาเรียกว่าผลไม้ได้หรือเปล่าวะ เรียกว่าผลปลูกแล้วกัน เฮ้ย ลาวาขอแล้วกัน ขอบคุณครับ ขุดนี่ ขุดถ่านหน่อยละกัน ให้เราก็ไม่รู้จะทำอะไรนะ เอามาหน่อยแล้วกัน ระหว่างเดินทางตามหาดินแดนที่ชอบ แล้วก็ฟาร์มพวกแร่พวกอะไรได้กันไป เพื่อเอาไปตั้งหลักกันนะ นี่คือสิ่งของตั้งหลัก โอเค ไป ขึ้นไปต่อ เฮ้ย นี่ก็ถ้ำอีกแล้ว เดี๋ยวพึ่งแล้วกัน มีแต่ถ้ำอะช่วงนี้ ที่จะเจอก็เจอบ่อยๆ ที่จะหาไม่เจอก็ไม่เจอเลยเนาะ นี่เหมือนจะเข้าใกล้ดินแดน ปกติอะนะ มันมีดินแดนปกติด้วยวะ กินไก่กันเถอะ เอาหายเลย ไก่มันเลือดน้อยครับ เลือดนิดหน่อย เลือดน้อย เลือดอะไรดีวะเนี่ย เดี๋ยวนรกผมอย่าเพิ่งห้าวแล้วกันนะ ถ้าจะไปก็น่าจะขอเตรียมของให้มัน เสร็จสับก่อนแล้วกันนะ What อ่ะ พูดปุ๊บเจอที่ไปนรกเลยเนี่ย คือตรงนี้เป็นนรกได้สบายเลย แต่ ช่างมันก่อน เฮ้ย มันไม่มีดินแดนไอ้ไม้โอ๊กจริงดิ มันจะต้องเดินทางไปกับเรือวะทุกคน ไป มาลงเรือกันเถอะ ลงเรือหน่อยลอยลำ ไป เราไปเกาะนู้นเลยแล้วกัน ตรงนู้น ผมจะต้องตามหาดินแดนที่ผมจะอยู่อาศัยให้ได้ตอนนี้ คือเรื่องมากไง เราเรื่องมากไง <laughs> เฮ้ย หิมะงั้นเลย ไม่น่าเชื่อ ตรงนี้น่าจะอยู่ได้เลยแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย ใจเย็น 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 เฮ้ย เสียงอะไร ขอขุดถ่านไปสักหน่อยแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวขอขุดไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ขอขุดไว้แค่นี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวตอนนี้ เอ้านั่นมันดินแดนหิมะไม่ใช่เหรอ ต้นไม้ที่เป็นอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันมีแต่เกาะกับเกาะเนี่ย ไม่เข้าใจ โอ้ มันไม่มีแบบ เป็นแผ่นดินกว้างใหญ่ไพศาลด้วยวะ โอ้โห นี่เขาเรียก biome mountain หรือเปล่า จำไม่ได้ สมองเบลอ ผมควรไปทางไหนดีวะเนี่ย ขวาร้ายซ้ายดี งั้นก็ไปขวาเลยแล้วกัน เราไม่กลัวครับทุกคน เราไม่กลัว ไป เดี๋ยววางบล็อกที่มันสามารถวางได้ใกล้ๆ เอาไว้ใกล้ๆมือเลยแล้วกัน ประมาณนี้ น่าอะไรเนี่ย อ๋อ หินธรรมดา หรือเปล่า อ๋อ ใช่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  เฮ้ย เสียง skeleton เหมือนจะมีถ้ำอยู่แถวนี้นะ แต่เดี๋ยวขอขับเรือออกเดินทางต่อดีกว่า ระหว่างที่ผมขับเรือมาผมก็เจอนั่นครับทุกคน ว้าว นั่นก็คือประตูมิติ portal เหมือนจะมีใครเฝ้าอยู่ด้วยหรือเปล่าวะเมื่อกี้ เหมือนมันพุ่งใส่เรือผม เดี๋ยวเราไป เอาไปขุดทองกันทุกคน ทองนี่น่าจะต้องใช้เพียกเหล็กในการขุดหรือเปล่าวะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อู้อู้ อู้ อู้กูอู้จะ อู้ขึ้นไป อะไร อะไร อะไรเนี่ย ขึ้นสิ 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 เกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้ ทำไม อ๋อ ทำไมเหมือนโดนดูดลงไปในน้ำวะ ลาวาเหรอ ลาวามันดูดเหรอ เดี๋ยวนึง ลากโต๊ะคาบมาใกล้ๆมือหน่อย โอเค ปั๊บ โอเค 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 โอ้ แล้วก็คาบเป็นในส่วนของ pickaxe เหล็ก ปั๊บ easy game easy life โอ๊ย ไอ้นี่ใช่ปะ มันดูดผมลงไปอะ ขุดทองกันเถอะ ขอบคุณครับ เอ้า นั่นไง เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยใจเย็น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  เราจะมาตายใต้น้ำไม่ได้ ไม่ ตรงนี้ไม่ใช่ที่ตายของฉัน ประตูมิติบ้า ประตูมิติบอเลยวะเนี่ย โอเค กลับไปก่อน เดี๋ยวทิ้งของที่ไม่จำเป็น นี่ไง ฉันแค่อยากได้เหล็ก เอ้ย ฉันแค่อยากได้ทองนะนาย ขอให้ฉันแล้วกัน ขุด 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 โอเค กลับไปหายใจก่อน โอเค เรียบร้อย เปิดกล่องมา obsidian ไปนี่เอามา ใส่รองเท้าใหม่กันเถอะ โอเค แล้วก็ shovel เตียงเอาไปแค่เตียงเดียวก็พอแล้วมั้ง เรียบร้อย ไปกันเถอะ เดี๋ยวขอโต๊ะคราฟคืนไป กลับ อะไรมันอะไรโอ้โห ดึงลงอยู่ได้โอ้ ไม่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  ฉันยังไม่พร้อมกับตอนกลางคืนนะนาย วางดิ โอเคนอน รีบรีบเดี๋ยวตาย โอเค โอ้มีซอมบี้ใต้น้ำด้วย โอเค โอ้โห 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 ถ้ายังอยากมีชีวิตแล้วก็อย่ามาซ่ากับพี่นะน้องอย่าเพิ่งฆ่ากันแมงมุมอะ ของเต็มมาตอนเนี้ยอิ่มจัดอะ เหมือนทางนี้จะไปต่อได้เรื่อยๆนะ ขอให้เป็นอย่างนั้นแล้วกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วทุกคนโอ้โหนึกว่าจะไม่เจอซะละ เดี๋ยวเราจะโอ๊ยจะถึงไหมวะเชี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยวางน้ำก็ไม่โดนอีไม่ตาย อู้ถ่ายจะโชว์เท่สักหน่อย โอเคก็พื้นที่แบบนี้ก็ ใช้ได้ละ ต่อไปคือที่จะหาก็คือพื้นที่ที่มันเรียบ อันนะต้องมีสิ พื้นที่เรียบๆนะนาย โอเคตัดไม้ขอไม้โอ๊กเลยกันชอบใช้ไม้โอ๊กในการสร้างบ้านมากกว่านะ ขอตัดไปสักหน่อยแล้วกันทุกคน สัก64หรือว่า1 stack นั่นเอง ไม่หรอกไม่ใช่ตัดไป1 stack ตัดไปจนกว่าขวานจะพังแล้วกัน โอเคพังละ <laughs> ไปหาในส่วนของที่อยู่อาศัยนะคือมันไม่เรียบเลยแถวเนี้ย ไม่เหมาะสำหรับการสร้างบ้านเป็นอย่างมาก ต้นไม้ซะเยอะเชียวทุกคนหรือว่าเราจะอยู่ในถ้ำดีเป็นมนุษย์ถ้ำดีป่ะ น่าจะดีนะ <laughs> อาจจะแจ่มก็ได้นะถ้ามันเป็นอย่างนี้นะแต่ จะหาบ้านตัวเองไม่เจอดิ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ต้องไปสร้างตรงนั้นแล้วทุกคนไม่สร้างไม่ได้แล้วบอกเลยถ้าจะขนาดนี้นะ โอ้โห เสียงผึ้งเหมือนแมงวันเลย โอเค ไปต้องอยู่ตรงนี้แล้วทุกคนไม่อยู่นี่ มันรู้สึก ไม่ใช่อ่ะมันเท่เกินไปแล้วตรงนี้แต่เราคิดแบบบ้านไม่ออกกันเฮ้ย มันเท่เกินไปละผมว่าผมเอาโครงนี้เลยแล้วกันเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะต่อเติมแล้วกันนะ โอเคมาเริ่มกันเถอะ โอเค ขอขึ้นไปอีกทีหนึ่งไม่ได้อะอย่างนี้แล้วกัน ไม่พอว่ะ โอเคสร้างต่อ เดี๋ยวหรือว่าผมจะไม่ขุดหินตรงนี้แต่ทำฟาร์มขัดขุดหินอัตโนมัติดีวะเออวะน่าสนใจวะ เอาเป็นทำตรงนี้เลยแล้วกัน <laughs> วางน้ำไม่ เกะกะกันไปวางในส่วนของครับเป็นในส่วนของสแลบเลยแล้วกัน ก็วางน้ำโอ๊ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเค ก็ ลาวา นี้ เอ้า ครับเหล็กมาโอเคครับในส่วนของขวดเหล็กมาเลย วางอะไรพลาดนิดหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวขอนั่งฟาร์มหินยาวๆเลยแล้ว อ้าวเชี่ย ไม่ได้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  อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ อ้าวเชี่ย ปุ๊บ ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้คือ ไม่ใช่อะไรนะผมจะสร้างประตูไป Nether ไว้ตรงนี้นี่แหละนะ ขอขุดหินแล้วกัน เมื่อกี้ผมตั้งใจจะสร้างประตูไป Nether ไปตรงนั้นนะทุกคน อ่ะไม่ใช่อะไรหรอกนะ ผมตั้งใจแหละผมตั้งใจโอ้ ผมรู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็น obsidian อ่ะผมก็เลยวางไปอย่างนั้นแหละ นะ โอเคขุดมาสัก64หมดไปคืนหนึ่ง <laughs> โอ้ยโอ้อายเลยครับตอนนี้อายเลยครับทุกคน <laughs> ทำอะไรวะเมื่อกี้ขุดหินต่อ เอาบ้านให้เสร็จอ่ะวันเนี้ย ถ้าผมตื่นนอนตื่นนอนอย่างเงี้ยทำอาหารตื่นนอนตื่นนอนอย่างเงี้ยผมว่าผมก็น่าจะไม่ตายหรอกนะอยู่ได้สัก100 วันเลยแหละ แต่ทำอย่างนั้นมันจะไม่สนุกเหมือนสิ <laughs> โอเคต่อเติมบ้านต่อ กระโดดแค่นี้ นิดก็น่าจะเสร็จแล้วนะขอขุดเหล็กขุดหินเพิ่ม อ้าว pickaxe เหล็กพังเย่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 ครับในส่วนของเตาเผามาก่อนเลยแล้วกัน อ้าวเอานี่ไงว่าอยู่เหล็กหายไปไหน โอ้ยเฮ้ยผมจะกลายเป็นคนป่าโดยสมบูรณ์แบบเลยคน <laughs> ที่ดีๆมีให้อยู่ไหมอยู่บ้านสวยๆมีให้สร้างไหมสร้าง ทำอะไรเนี่ย อ้าว เสร็จละเดี๋ยวนะ อยากตกแต่งอะไรเพิ่มสักหน่อยนะทุกคนแป๊บนึง โอเค เอ้าถ่านที่ผมขุดไปไหนหมดเชี่ยไม่ได้เก็บ เชี่ย creeper ใจเย็น เพิ่งสร้างบ้านเสร็จจะเอาเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เพิ่งสร้างบ้านเสร็จนี่จะเอาเลยฮะจะเปิดประเดิมบ้านใหม่หรือไง อย่างนี้ ก็ได้อยู่นะแต่ตอนนี้คือไม่มีถ่านว่ะทุกคนเดี๋ยวต้องปิดหลังคาเนาะแล้วก็น่าจะจบแล้วน่าจะเสร็จแล้วนะหรือเปล่า เอาไหนดีเอาไหนดีทางขึ้น อย่างนี้แล้วกัน เอากลางบ้านเลย เชี่ยไม้หมด วายต้องไปตัดเพิ่มวะ แต่ก่อนอื่น มันใช่อย่างนี้เหรอวะ มันใช่อย่างนี้น่าจะใช่ละมั้ง นะ ก็น่าจะ ใช่แหละ เดี๋ยวขอไปตัดไม้เพิ่มกัน รู้สึกว่าแค่นี้ยังไม่สะใจเลยทุกคน ขอทำ ว่าจะพูดว่าขอทำข้างบนให้เสร็จก่อน เข้าใจ creeper เข้าใจ โอ้โหต้นไม้2 biome โอเค รังผึ้งนี่เขาเก็บกันยังไงวะ เดี๋ยวไปหาวิธีก่อน แต่ตอนนี้ขอ ตัดไม้ เอาไปใช้งาน ขี้เกียจมาเปิดปิดปิดเลยทุกคน คาพื้น <laughs> โอเคแล้วนะตรงนี้ผมต้องหาถ่านให้เร็วที่สุด ไม่งั้น <laughs> มอนเกิดเต็มบ้านแน่ครับกล่องกันแล้วกันนะครับมาสัก4เลยแล้วกัน มอนเกิดเต็มบ้านแน่ถ้ายังไม่รีบนะนี่ก็ทำเป็น วางแพลตฟอร์มนี่แล้วกัน โอเคเก็บประมาณนี้กัน เดี๋ยวต้องรีบหาถ่าน นี่ไงโชคดีข้างบ้านมีนะ โอเคครับมาหมดเลย44ได้อยู่ แล้วคนปักข้างในก่อนไม่ใช่หรอมาปักข้างนอกก่อนทำไมวะ ประมาณนี้ก่อนข้างนอกเดี๋ยวไว้ตอนกลางคืนก่อนเราค่อยรู้ว่ามัน ต้องการตรงไหนบ้างอะนะ ตรงกลางต้องทำไงดีวะ ใช่ปักทอดลงไปทางตรงกลางเลยมันก็ไม่น่าใช่อะนะ แบบนะ โอเค ข้างบนก็ขอเรียบๆหน่อยแล้วกันนะ ก็ถ้าปล่อยมันหินอย่างนี้ก็ที่จริงก็ไม่เป็นไรหรอก แต่แค่อยากให้มันเรียบๆอะ <laughs> อะไรอะ บ้านนี้นับว่าเสร็จได้หรือเปล่าวะ มีที่นอน มีที่เก็บของ แล้วก็ น่าจะเสร็จแหละ ใช่ เสร็จละ น่าจะเสร็จแล้วแหละเดี๋ยวนะ ยังไม่ถึงอีกเหรอ เฮ้ย เท่จะได้นะเนี่ยโอเคงั้นก็สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะสำหรับ Minecraft โหมด Hardcore เนี่ยเนาะ เดี๋ยว part หน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมแล้วกันนะ โอเคก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ